สวัสดีครับผมอยู่กับช่องใจนำทางอีกเช่นเคยครับครับวันนี้ผมก็จะนำเอาทฤษฎีการเรียนรู้นะครับมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยครับโดยทฤษฎีการเรียนรู้ในวันนี้นะครับจะเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ในกลุ่มพฤติกรรมนิยมเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ของฮันนะครับผม ครับโดยทฤษฎีการเรียนรู้นี้นะครับเกิดจากการทดลองนะครับผมโดยใช้กล่องนะครับที่มีลักษณะนะครับคล้ายคลึงกับ Skinner Box เลยครับผม ที่มีกลไกการกดอาหารนะครับโดยมีคานและก็มีสัญญาณไฟสีเขียวสีแดงเหมือนกันนะครับผม แต่การทดลองนี้นะครับจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าจะแบ่งหนูเป็นสองกลุ่มนะครับผมโดยหนูกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย เป็นหนูกลุ่มที่ทำให้อดอาหารนะครับเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและหนูกลุ่มที่สองนะครับจะทำให้อดอาหาร สาม ชั่วโมง ครับหลังจากนั้นนะครับจะเอาหนูทั้งสองกลุ่มนะครับมาใส่ในกล่องนะครับผมโดยมีเงื่อนไขเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับผมคือว่าจำนวนครั้งในการกดคานนะครับจะเพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจากห้าครั้งนะครับเป็นสิบครั้งอาหารถึงจะหล่นมาทีจากสิบห้าครั้งอาหารถึงจะหล่นมาทีครับจะเปลี่ยนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง กดถึงเก้าสิบครั้งครับอาหารถึงจะหล่นนะครับผม จากการทดลองนะครับเขาพบว่า หนูนะครับในกลุ่มที่อดอาหารนานๆเนี่ยครับ เมื่อต้องกดคานนะครับในจำนวนครั้งที่มากครับหนูกลุ่มนี้นะครับจะมีการกดคานที่เร็ว กว่าหนูในกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่อดอาหารแค่สามชั่วโมงครับ จากพฤติกรรมดังกล่าวนะครับเขาสรุปว่าหนูเนี่ยครับยิ่งหิวมากนะครับแรงขับก็มากนะครับทำให้หนูกดคานเร็ว จากการทดลองดังกล่าวนะครับเขามา สร้างเป็นความเชื่อพื้นฐานนะครับเกี่ยวกับทฤษฎีการเรียนรู้นะครับโดยสร้างกฎขึ้นมาสามข้อนะครับผมกฎข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกกฎแห่ง สมรรถภาพในการตอบสนองนะครับเขาบอกว่า ถ้าเหนื่อยเนี่ยครับจะเรียนรู้ได้น้อยนะครับผมสองนะครับกฎแห่งการลำดับกลุ่มนิสัย และสามกฎแห่งการใกล้บรรลุเป้าหมายนะครับคือควรจะเสริมแรงในช่วงที่ใกล้ถึงเป้าหมายนะครับผม จากทฤษฎีความเชื่อดังกล่าวนะครับเชื่อมโยงมาสู่การจัดการเรียนการสอนนะครับเขาเชื่อว่าในการจัดการเรียนการสอนครับควรคำนึงถึงความพร้อมนะครับความสามารถและเวลา นอกจากนั้นนะครับต้องคำนึงด้วยว่าเด็กนะครับมีระดับการแสดงออกที่ไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นควรให้เด็กนะครับได้แสดงออกในวิธีการที่หลากหลายและตามความสามารถของเด็กแต่ละคน และ ควรใช้การเสริมแรงนะครับในช่วงที่ใกล้ถึงหรือใกล้เคียงกับเป้าหมายนะครับผม ครับจากทฤษฎีนี้นะครับผมก็ เห็นจุดที่มีความน่าสนใจนะครับผมอาทิเช่นนะครับ กลุ่มนี้ครับได้คำนึงถึง ระดับความ ระดับการแสดงออกที่แตกต่างกันของเด็กเนาะ ฉะนั้นนะครับการจัดการเรียนการสอนหรือวิธีการให้เด็กแสดงออก ควรมีวิธีการที่หลากหลายตามความสามารถนะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันเรานะครับ การจัดการเรียนการสอนที่จะให้ผู้เรียนได้แสดงออก ตามวิธีการที่หลากหลายนะครับ ผมว่ามันยังเห็นได้น้อยนะครับ หากเราลองมานั่งนึกดูนะครับว่าถ้าเราสอนเด็กในห้องนึงเนี่ยครับ สอนเรื่องเดียวกันนะครับ โดยที่มีวัตถุประสงค์ที่ต้องการให้ผู้เรียนบรรลุเหมือนกันด้วยนะครับ แต่ผู้เรียน มีความสามารถ ที่หลากหลาย นะครับ และมีระดับการแสดงออกที่ไม่เท่ากัน เราจะมีวิธีการออกแบบการเรียนการสอนเราอย่างไรนะครับ ให้เด็กเนี่ยครับได้มีวิธีการนะครับ ที่จะแสดงพฤติกรรมที่เรามุ่งหวังให้เกิดนะครับ ตามความสามารถของตนเองนะครับ ตามวิถีทางของตนเอง นะครับผม ครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือการเสริมแรงในช่วงที่ใกล้ถึงเป้าหมายนะครับ ก็เช่นว่าถ้า สมมติเด็กทำโครงงานนะครับทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิดความเหนื่อยล้าความท้อไงครับ ก็อาจจะต้องมีการเสริมแรงการให้กำลังใจบ้างนะครับ ในช่วงที่ใกล้จะถึงเป้าหมายนะครับ ความหมายก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับผม ครับผมก็ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับผม หวังว่าจะพอมีประโยชน์แก่ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ